วันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ ธุรกิจการทำ Art Toy นะฮะจากประสบการณ์ของผม ที่อยู่ในวงการการปั้น Art Toy มาเผื่อมันจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่อยากอยากรู้หรือว่าคนที่ต้องการอยากจะทำแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง อันนี้เป็นประสบการณ์ของผมประมาณ เจ็ดแปด ปีก่อนแล้ว ซึ่งปัจจุบันมันอาจจะแตกต่างกันนะฮะแต่ว่า เผื่อเป็นไอเดียหรือเป็นไกด์ได้สำหรับคนที่เริ่มต้นนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มตรงนั้นเนี่ยพอดีมีคำถามเกี่ยวกับการคิดราคางานเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยคิดราคางานยังไง จะไม่บอกว่าคุณควรตั้งราคาเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมอยากจะให้คุณคิดจากต้นทุนของคุณเป็นหลัก เพราะว่าการตั้งราคาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งของแต่ละคนเพื่อที่จะได้งานถูกไหมอ่ะอย่างเช่น สมมุติคุณจบมาทำงานเป็นฟรีแลนซ์คุณเสียค่าเช่าห้องอ่ะสมมุติ หกพัน บาทต่อเดือน มีค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตค่ามือถืออีก สี่พัน เป็นหมื่นหนึ่งแล้ว และทีนี้ค่ากินของคุณนะผมตีเป็น ห้าพัน แล้วกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ทีนี้คุณจะคิดยังไง ให้คุณคิดเป็นวันว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยตกวันละเท่าไหร่ที่คุณต้องจ่ายก็หาร สามสิบ ก็เท่ากับ ห้าร้อย ห้าร้อย บาทคือค่าครองชีพพื้นฐานของคุณ อันนี้คือต้นทุนของคุณ ห้าร้อย บาท นอกจากจะมีค่าต้นทุนพวกนี้มันยังมีค่าซอฟต์แวร์ที่คุณใช้อีกอ่ะอย่างเช่นผมปั้นใช้แค่ ZBrush ผมก็ต้องเสียค่า ZBrush ต่อเดือน อันนี้คือต้นทุนทั้งหมดอ่ะแล้วผมยกตัวอย่างงานของผมเลยนะ โชว์ให้ดู คืองานเนี่ยมันจะมาเป็นแบบนี้ลูกค้าเขาจะถามคุณว่างานชิ้นเนี้ยใช้เวลากี่วันเท่าไหร่ ถ้าคุณมองงานชิ้นเนี้ยกี่วันคุณลองคุณลองนึกดู ถ้าคุณบอกว่าคุณใช้เวลาสิบวัน ต้นทุนของคุณคือวันละห้าร้อยใช่ไหมสิบวันขั้นต่ำที่คุณต้องได้จากงานชิ้นนี้คือ ห้าพัน บาท อันนี้คือต้นทุนของคุณที่มันจะ cover ค่าใช้จ่ายของคุณในแต่ละวัน ทีนี้คุณอยากจะบวกเพิ่มไปเท่าไหร่อ่ะ คุณลองคำนวณดูเอง ที่เหลือมันจะเป็นกำไร คือมันจะมีต่อไปด้วยว่าคือว่าต่อให้คุณบอกว่า สิบ วัน แต่มันจะไม่ใช่ สิบ วันที่แท้จริง คือมันจะมีการแก้ไปแก้มาอยู่แล้ว ตรงนี้คุณต้องบวกไปด้วยว่า คือมีรองรับแรงกระแทกตรงนี้ยังไง อาจจะบวกเพิ่มไปอีก สาม วัน ห้า วัน คืองานของเล่นเนี่ยมันไม่ใช่งานที่แบบว่าแก้ สอง ครั้ง สาม ครั้งเสร็จแล้ว เพราะว่าสินค้าที่เราขายคือมันเป็นของเล่นไง มูลค่าของงานเนี่ยมันอยู่ที่ของเล่นเลย คือถ้าปั้นไม่ดีเนี่ยคนที่ซื้อไปมันก็จะรู้สึกไม่ดีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยทางลูกค้าเนี่ยเขาอาจจะซีเรียสหน่อย อ่ะงานชิ้นเนี้ยถ้าเป็นคุณคุณ กี่วันกี่บาทคุณก็คิดดู ผมมีทริคเล็กๆนะ สมมุติว่าถ้าคุณเจองานอะไรที่มันละเอียดแบบเนี้ยอันดับแรกเลยให้คุณ blocking ไปให้เขาดูก่อนว่าผมจะทำ blocking นะก่อนจะลงรายละเอียด คุณช่วยเช็คหน่อยว่าโอเค shape แบบนี้ โอเคแล้วหรือยัง ถ้าโอเคแล้วเนี่ยผมจะได้ลงรายละเอียด ไม่งั้น เวลาผมลงรายละเอียดไปแล้วเนี่ยอาจจะแก้นานนะ เพราะฉะนั้นเราลดเวลาการแก้ตรงนี้ดีกว่าโดยการให้เขาเช็ค แล้วก็ค่อยลงรายละเอียดทีหลัง อันนี้คืองานแรกถ้าเป็นคุณ คุณคิดกี่บาท ผมไม่บอกของผมนะ อันนี้อันนี้คืองานที่ผมได้ งานทุกงานของผมเนี่ยได้จากต่างประเทศทั้งหมดเลย ผมรับงานคนไทยน้อยมาก ผมจะรับแต่คนที่ผมรู้จักเท่านั้น เพราะว่าถ้าผมไม่รู้จักเนี่ยผมก็ไม่อยากจะไปยุ่งกับระบบที่มันจะต้องมีเครดิตหนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือนอะไรเงี้ยผมไม่เอา งานทุกงานที่ผมได้อะผมได้มาจากต่างประเทศทั้งหมด และงานทุกงานผมได้ค่าจ้างครึ่งหนึ่งก่อนเริ่มงานทุกครั้งสมมุติอันนี้คืองานแรกเดี๋ยวผมโชว์ตัว final ให้ดูตัว final ที่ผมปั้นเสร็จเป็นแบบนี้ อันนี้คือตัวที่ผมปั้นเสร็จแล้ว คุณลองคุณลองจินตนาการดูว่าจากภาพแรกมาเป็นภาพสุดท้ายเนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างนะว่าเออถ้าเป็นอย่างเงี้ยคุณจะคิดกี่บาทอ่ะอยากให้คิดเล่นๆนะอ่ะงานต่อไปสมมุติงานเป็นแบบนี้ อันนี้คืองานงานที่ผมทำให้กับมาดามทุสโซฮ่องกง บางครั้งงานเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาตัวเดียว มันจะมาเป็นเซต แบบนี้คุณก็ต้องคำนวณดูว่า อ่าตัวนี้กี่ กี่บาท ตัวนี้กี่บาท ใช้เวลากี่วัน ใช้เวลากี่วัน คุณก็ต้องคำนวณดู เป็น final แล้วมันก็จะประมาณนี้ เขาก็จะไปโชว์ไปปริ้นเป็นตัวใหญ่ประมาณนี้ อันนี้คือตัวอย่างงานอ่ะทีนี้ เรามาเข้าเรื่อง Art Toy กัน คือผมจะแบ่งเป็นสามส่วนนะ ในประสบการณ์ผมนะ เมื่อ แปดเก้า ปีที่แล้วเนี่ย ก็คือผมจะแบ่งหนึ่ง คือฝั่งดีไซเนอร์ สองคือฝั่งโรงงาน สามคือฝั่งคนปั้น คือเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยฝั่งโรงงานกับฝั่งคนปั้นนะจะเป็นฝั่งเดียวกัน ผมอยู่ทั้งสองฝั่งก็คือผมอยู่ฝั่งดีไซเนอร์แล้วก็อยู่ฝั่งคนปั้น ผมไม่ได้มีเงินลงทุนทำโรงงาน แต่ว่าผมอ่ะ มีเพื่อนที่ทำทีเนี้ยผมเข้าไปทำงานในอุตสาหกรรมนี้ได้ไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก็คือ คือผมปั้นปั้นงานอันนี้ ตอนนั้นประมาณสิบปีที่แล้ว อันนี้สิบเอ็ดปีที่แล้วนะ งานเนี้ยไลจิน ผมปั้นเล่นแล้วก็โชว์ไปใน Art Station นี่แหละ แล้วทีเนี้ยก็มีเจ้าของโรงงานทักมาว่าคุณสนใจที่จะเอางานของคุณเอาไปเป็น Art Toy ไหม ตอนนั้นผมไม่รู้ไงว่ามันเป็นยังไงบ้าง ทีนี้ผมก็ถามเขาเลยว่าผมไม่รู้มันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ลักษณะที่คุณจะเอาไปทำแล้วรายได้จะเป็นยังไง โดยทั่วไปคร่าวๆนะ ตอนนั้นที่ผมได้ดีลก็คือเขาจะเอางานโมเดลของผมอะ ไปทำเป็น Art Toy เป็น collectible collectible นี่หมายถึงว่าเป็นของสะสม Art Toy คือมันไม่ใช่ mass product ที่แบบผลิตกันเป็นแบบ ใหญ่ๆ เยอะๆอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นเป็นแค่แบบของสะสมมีแค่ร้อยตัว พอผลิตเสร็จแล้วขายได้แล้วเอากำไรที่ได้มาแบ่งกัน ห้าสิบ ห้าสิบ อันนี้คือดีลที่ผมได้ มันก็จะออกมาเป็นออกมาเป็นประมาณนี้ตัวนี้ ถ้าคุณเคยเห็นตัวนี้ที่ไหนเนี่ยก็ให้รู้ไว้ว่าอันเนี้ยผมเป็นคนปั้น ผมเป็นคนดีไซน์อันเนี้ยของผมเอง แล้วทีเนี้ยต่อมาคือผมไม่ได้มีเวลาที่จะ ไปทุ่มให้กับทาง Art Toy designer เยอะ มากขนาดนั้น เพราะว่าผมมีงานประจำทำอยู่ ซึ่งผมก็ยังอยากทำอยู่ในตอนนั้น ผมก็เลยโอเค ไม่ได้ไปต่อทางทาง toy designer เพราะว่า toy designer เนี่ยผมต้องออกจากงานงานหลักแน่นอน ผมไม่อยากทำแบบ ครึ่งครึ่งกลางๆ เพราะว่าผมทำไม่ได้ ผมต้องทุ่มไปทางใดทางหนึ่ง มันมันไม่อาจจะไม่แฟร์ต่อคนที่ซื้อของของผมด้วยไง ผมก็เลย ถ้าผมจะทำผมก็ต้องทำไปเลยลาออกจากงาน ถ้าผมไม่ไม่ทำเนี่ย ผมก็จะไม่ทำเลยไว้มีเวลาอยากจะสร้างแบรนด์จริงๆเนี่ยค่อยไปทำไม่ไม่ทำทางดีไซเนอร์ไปทำงานประจำคือเป็น character artist ทีเนี้ยทางโรงงานเนี่ยเขาก็แบบอ่าเรียกว่ามีงานมาให้ผมทำเพราะว่าผมปั้นได้ไงเขาก็ส่งงานมาให้ผมเรื่อยๆเรื่อยๆลองปั้นทำจากเล็กๆ จากรองเท้าจากขาตอนนี้เริ่มมาเป็นตัวแล้ว ทีเนี้ยมันเหมือนกับว่าเขาเขา test ผมว่าเออผมทำงานให้เขาได้ไหมอ่ะผมก็ทำได้ทำได้เรื่อยๆ ทีเนี้ยก็ทำมาเรื่อยๆเลย แล้วก็มาเจอกันที่งานไทยทอย เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ก็เจอเพื่อนผมว่าเฮ้ย you hello สวัสดี แล้วก็เขาก็พาไปเจอกับเพื่อนๆของเขาที่ทำธุรกิจเดียวกัน ผมก็รู้จัก connection เยอะเลย เนี่ยงานทั้งหมดที่ผมได้ก็มาจากฝั่งนั้นทั้งหมดเลย ก็คือเราไปทำความรู้จักไปสร้างความน่าเชื่อถือว่าเออเราเป็นคนทำงานจริง ๆ คุณก็มีตัวตนจริง ๆ นะ ไม่ทิ้งงานไม่ทิ้งกันอะไรเงี้ยเขาก็จะสร้างแบรนด์ของเขา เขาก็ต้องการคนที่มีฝีมือในการปั้น เพื่อที่จะได้มีสินค้าดีๆเอาไปขายอ่ะผมก็เป็นคนคนปั้นให้เขาหลายค่ายเลย จริง ๆ ผมปั้นให้หลายค่ายมากเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู คือวิธีการของโรงงานที่เขาทำเนี่ยก็คือว่าเขาเนี่ยจะไปหาดีไซเนอร์เพราะว่าดีไซเนอร์เนี่ย หรือ artist เนี่ยเขาจะมีฐานแฟนคลับของเขาอยู่แล้ว ลองนึกภาพเขามีฐานแฟนคลับเขาวาดรูปเขาดีไซน์อะไรของเขาเป็นแบบตัวตนของเขาอะแล้วเขาก็มีฐานแฟนคลับของเขาอยู่แล้วประมาณหลักพันหลักหมื่นอะไรเงี้ย ทีเนี้ยทางโรงงานเนี่ยก็จะเข้าไปคุยคุณสนใจที่จะเอางานของคุณเอามาเป็น collectible toy ไหมนี่คือการสร้างสร้างแบรนด์ของเขาโอเคถ้าถ้าคนนั้นแบบดีไซน์ได้อย่างเดียวแต่ปั้นไม่ได้เนี่ยเขาก็โอเค ถ้าเขาตกลงปุ๊บเขาก็จะวาดดีไซน์มาแล้วก็ให้ผมปั้น ก็คือให้ทางโรงงานปั้นแล้วโรงงานก็ส่งมาให้ผมปั้นนี่แหละทำให้ภาพ ทู ดี กลายมาเป็น ทรี ดี อย่างที่คุณเห็น อันนี้คือถ้าปกติมันขายได้ยังไง มันขายได้เพราะว่าเขาใช้ฐานแฟนคลับของดีไซเนอร์นึกภาพออกใช่ไหมแล้วเวลาเขาทำเขาทำไม่เยอะ อย่างที่ผมบอกตอนแรกคือมันเป็นของสะสม อาจจะมีร้อยชิ้น มี ห้าสิบ ชิ้น มันจะกลายเป็น rare item หรือว่า item ตามฤดูกาลอะไรแบบนี้ มันก็จะมีมูลค่าต่อคนซื้อด้วย มูลค่าทางใจ ได้ของสะสมจาก artist ที่ชื่นชอบ ปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนไป คุณจะเห็นว่าอ่ะเขาจะพึ่งฐานแฟนคลับเพื่อขายสินค้าใช่ไหมทีนี้อาจจะไม่ใช่แค่ดีไซเนอร์และที่มีฐานแฟนคลับเยอะ คุณก็จะเห็นว่าจะมีอ่าสตรีมเมอร์ในไทยอินฟลูเอนเซอร์ในไทย แล้วก็มีค่ายของเล่นเนี่ยก็จะไปคุยไปดิวเพื่อโอเค คุณสนใจไหมอ่ะสมมุติเป็นคุณเอกฮาร์ล็อกเกอร์อย่างเงี้ยคุณสนใจไหมว่าเออทำของเล่นขาย แต่ทีเนี้ยถ้าเป็น คนอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงที่ดังเนี่ยดีลมันอาจจะไม่ใช่ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้ว เพราะว่าโรงงานต้องการอินฟลูเอนเซอร์มากกว่าอินฟลูเอนเซอร์ต้องการโรงงาน เพราะฉะนั้นดีลมันอาจจะไม่ใช่ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วมันอาจจะเป็น เจ็ดสิบ สามสิบ หรือเท่าไหร่ก็ได้ที่เป็นเป็นการตกลงระหว่าง สอง ฝ่าย มันก็จะประมาณนี้ แล้วทีเนี้ยมันจะมีอีกทางหนึ่งก็คือการไปหาดีไซเนอร์เพื่อมา collab กับงานที่เป็น license ยกตัวอย่างเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู อ่าอย่างเนี้ย Astro Boy Y ถ้าคุณเห็นตัวเนี้ยที่ไหนให้รู้ไว้เลยว่าผมเป็นคนปั้น ผมเป็นคนปั้นให้เขา ก็คือเขาไปขอ licensing จากจากทางเจ้าของ Astro Boy เลย การไปขอ licensing เนี่ยอาจจะไม่ใช่การที่แบบคุณเดินเข้าไปแล้วไปขอเขาเฉยๆอ่ะแบบว่าเอ้ย เราขอทำตัวนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยคุณต้องมีดีไซน์ไปโชว์เขาหรือว่าคุณต้องมีโมเดลต้นแบบไปโชว์เขาก่อนว่าเออเราจะทำตัวนี้นะในแบบนี้แล้วค่อยไปขอ ซึ่งตรงนี้มันก็เสี่ยงหน่อย ซึ่งถ้าเขาไม่ตกลงไม่โอเคก็เราก็อาจจะดีไซน์ฟรี หรือว่าทำฟรี แต่ว่าเขาขอได้ไง เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู มันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ อันนี้คือตัวที่ผมปั้นนะ ก็จะประมาณนี้ ใช่คือตอนตอนที่ผมปั้นเนี่ยเขาชื่อ Astro Boy Y เลยนะ แต่ว่าเวลามาชื่อมันเป็นอินเตอร์แล้วเขาเรียกว่า Astro Boy Greeting คุณลองเข้าไปดูได้ค่าย Toy Cube คือผมปั้นให้เขาเลยเกือบทั้งค่ายอะเยอะมากที่ผมปั้นเซต Astro Boy ทั้งหมดอะผมปั้นให้เขาหมดเลยนะ คุณเข้าไปดู อันนี้คือตัวอย่างในการที่ค่ายไปขอ licensing อย่างเดียว แล้วทีนี้มีอีกหนึ่งตัวอย่างก็คือไป collab กับดีไซเนอร์แล้วก็เอา license มาทำด้วยอย่างอย่างตัวนี้ดีไซน์มา เป็นแบบนี้ เป็นคุณคุณคิดว่าเป็นไง ยากไหม ใช้เวลาเท่าไหร่ คุณลอง คิดเล่นๆดูถ้าเป็นคุณ คุณจะใช้เวลากี่วันและคิดราคาเท่าไหร่ คอมเมนต์มาข้างล่างก็ได้นะ ผมจะไม่บอกราคาของผมหรอก ผมอาจจะไม่เม้นบอกว่าผมคิดมากกว่าหรือน้อยกว่าของคุณ คุณลองไปเม้นข้างล่างได้ อันนี้คือตอนปั้นเสร็จแล้ว จะเป็นแบบนี้อ่าเป็นคุณคุณคิดเท่าไหร่ แล้วก็ไปดู Final Product ผมให้ดู Final Product Final Product ก็จะประมาณนี้ อ่าตรงนี้เลื่อนลงมาคุณก็จะเห็นว่าเขาได้มีการ collab กับ artist ที่ชื่อ Vex แล้วเข้าไปดู Vex ผมก็จะเห็น follower หกแสนเก้า แสดงว่าฐานแฟนคลับเขาเยอะงานเขาดีเห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลา collab อะไรกับเขาเนี่ยแล้วยังไงอ่ะมันก็จะขายได้อยู่แล้ว ทีนี้เรากลับมาดูว่าเป็น collectible ขนาดเท่าไหร่เซตเท่าไหร่อ่าสูง สิบ นิ้ว ห้าร้อย edition ห้าร้อย ชิ้นเนี่ยแล้วขายหมดแล้วด้วย ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย เยน ถ้าเป็น ตอนนี้เนี่ยก็จะประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ห้าร้อย ชิ้น ก็คูณเข้าไปก็ประมาณ หก ล้านกว่าบาทเนี่ยทั้งหมดขายได้ทั้งหมด หก ล้านกว่าบาท เขาต้องจ่ายค่า license ให้กับ Nickelodeon เพราะว่าเป็นเจ้าของ SpongeBob แล้วก็เขาก็ต้องจ่ายส่วนแบ่งให้กับ Vex ที่เป็นดีไซเนอร์ด้วย คุณพอจะเห็นภาพใช่ไหมว่าเวลาเขาทำธุรกิจเขาทำยังไงบ้าง สมมติว่าถ้าคุณอยากจะมาทำแบรนด์ของคุณ คุณจะเป็นฝั่งไหน คุณจะเป็นฝั่งดีไซเนอร์ คุณก็จะต้องบิวฐานแฟนคลับของคุณขึ้นมา เพื่อให้มีคนตามขึ้นมาได้ ให้คนติดตามคุณให้คนชอบในผลงานของคุณ แล้วคุณก็ทำขาย หรือว่าคุณจะทำขายเลยทำสิ่งที่มีมูลค่าทางใจขายได้เลย คุณก็ลองไปคิดดูว่ามีอะไรบ้างที่คุณสามารถทำได้ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าอย่างอย่างค่ายเนี้ย Toy Cube ที่ผมทำให้เขาเนี่ยเขาไม่ใช่เจ้าของโรงงานนะเขาเป็นคนกลางก็คือเขาเป็นโปรดิวเซอร์ เหมือนกับเป็นคนที่ produce โปรเจกต์ต่างๆและเป็นหน้าร้านขายเฉยๆเขาไม่ได้รับจ้างผลิตนั่นหมายความว่าคือเขามีเงิน เขามีโปรเจกต์ว่าเขาจะทำงาน SpongeBob collab กับ Vex เขาก็ต้องไปหาโรงงานซึ่งผมรู้จักเจ้าของ Toy Cube อยู่แล้วเจ้าของ Toy Cube เนี่ยก็รู้จักกับเจ้าของโรงงานเพื่อนผมที่ที่ผมปั้นให้เขาเป็นคนคิดโปรเจกต์ขึ้นมาว่าเขาจะมา collab นี้คือจะมีโรงงานเนี่ยปริ้นงาน final ให้เขาทำ final ให้เขาแล้วก็มีคนปั้นคือผมทุกอย่างครบก็คุย license คุยอะไรเรียบร้อยปุ๊บเขาก็เป็นคนลงทุนที่เห็นเขาทำอ่ะห้าร้อยชิ้น ไม่ได้หมายความว่าผมจะต้องไปคิดเงินบวกว่าเอ้ยเขาทำกี่ชิ้นจะได้กี่ล้านแล้วเขาต้องแบ่งส่วนแบ่งให้คนปั้นไม่ไม่ใช่นะ อันเนี้ยคนละอย่างกันผมเป็นคนปั้นผมเป็นคนใช้แรงถ้าผมเป็นดีไซเนอร์ด้วยเนี่ยอันเนี้ยค่อยคิดอีกเรื่องนึงถ้าค่อยดีลกันว่าจะเท่าไหร่แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนปั้นแล้วคุณจะไปขอเงินเพิ่มขึ้นมาแบบเฮ้ยคุณทำห้าร้อยชิ้นคุณได้ตั้งหลายล้านคุณต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้คนปั้นอันนี้ผมว่าไม่ใช่อันนี้วิธีคิดไม่ค่อยไม่ค่อยถูกเพราะว่าเขาเป็นคนลงทุนเขาเป็นคนลงหลายๆอย่างแล้วก็ฝ่ายดีไซเนอร์ก็ต้องได้ได้เงินเยอะกว่าเพราะว่าฐานแฟนคลับที่มันขายได้ก็เพราะว่าฝั่งดีไซเนอร์นะคุณลองคิดดีๆว่าในในวงจรเนี้ยฝ่ายไหนเป็นทำให้สินค้าขายได้พอคุณนึกออกปุ๊บคุณก็จะรู้ว่าตรงนั้นน่ะมีความสำคัญมากคุณจะเห็นว่าดีไซเนอร์มีความสำคัญมากคนที่มีชื่อเสียงมีความสำคัญมากเพราะว่าเขามีฐานลูกค้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะมาเข้ามาทางนี้คุณก็ลองนึกดูว่าคุณจะเป็นผู้เล่นแบบไหน มีอะไรสงสัยตรงไหนก็พิมพ์เข้ามาถามได้เหมือนเดิมครับหรืออยากให้ผมพูดอะไรเพิ่มหรือว่าอยากรู้ว่างานที่ผมทำมีอะไรบ้างใน Art Toy ก็บอกได้เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปนึงก็ได้คลิปนี้มาแค่มาแค่แนะนำหรือว่ามาให้ไอเดียแชร์ประสบการณ์ของผมเฉยๆก็ถ้ามีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ข้างล่างเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ